ไปฝึกฐานเรียกว่ากรรมฐาน ให้จิตมีฐาน ไม่ต้องไปไหนแล้ว บุ้ยเขามีอาหารมีที่อยู่อาศัยเครื่องนุ่งห่ม ฟรีฮะฟรีตลอดชีวิต ตายเขาก็เผาให้ฟรีด้วย ฟรี แล้วแจกลูกประคำฟรีด้วยนะ ถ้าไปไหนถ้าเห็นก็แจกนะฮะ เห็นปั๊มว่าน้ำมันมั่งโน่นนี่นั่น <laughs> ถ้าเขาขอก็มีฮะติดรถไป ฟรีฮะ เราฟรีมาตั้งแต่เริ่มแรกแล้วฮะ ฟรีเนี่ยอยากให้ท่านห้อยนะไม่ใช่ฟรีแล้วเอาไปเก็บไว้ที่บ้านนะไม่ใช่ ไม่ได้มีประโยชน์อะไร ถ้า ท่านห้อยอยู่ในคอเนี่ย เวลาท่านนึกเนี่ย สายใยพระเนี่ย กับจิตท่านเนี่ย มันก็จะเป็นเนื้อเดียวกันถึงจะสั้น ก็ยังดีกว่าที่ไม่นึก ถ้านึกบ่อยๆเนี่ยมันจะยาวขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆมันยาวไปเรื่อยๆเรื่อยๆความยาวนี่สำคัญนะฮะ เราจะพิจารณาธรรมะพิจารณาชีวิตได้นะ เนี่ยกับพระนี่แหละท่านว่า หลวงตาเชื่อนะฮะ พอหลวงตา ไม่ทิ้งพระมันยังจะเจอหลวงพ่อแล้ว ไม่เคยเลยฮะ มันต้องมีสักชิ้นนะอยู่ในตัวเนี่ย <laughs> อย่างน้อยๆก็มีแหวนนะ อย่างน้อยๆก็มีอยู่ที่เอว อย่างน้อยก็อยู่ที่คอเวลาจะนอนก็จะกำพระ จะสวดมนต์ให้หลับ เป็นเวลาตั้งแต่ อายุ29ปีถึง70กว่าปีแล้วฮะ ไม่เคยห่างจากพระเลยครับ ถ้าหลวงตาไม่จิตอยู่กับพระเนี่ยคิดว่าคิดอะไรไม่ออก คิดไม่ออกแน่นอนแล้วจะสร้างบารมีคิดไม่ออกแน่นอนแล้ว เพราะบางเรื่องเวลาย้อนไปเนี่ย คิดออกได้ยังไงเนี่ย โอ้โหไม่น่าเชื่อเลย <laughs> ที่นี่ความเชื่อความศรัทธามันเริ่มไปเรื่อยๆเรื่อยๆเพราะว่า เวลา เราสวดมนต์ เวลาเรา จิตอยู่กับพระเนี่ยท่านบอกเองก็พิสูจน์ไปเรื่อยๆแหละท่านว่า สิ่งที่ข้าให้ เองทำเนี่ย มันพิสูจน์ได้จิตอยู่เองกับพระเนี่ยเอง สามารถจะ นำพลังงานของพระ คลื่นของพระเนี่ยมาเป็นประโยชน์ในการพิสูจน์ท่านว่า มันก็เริ่มพิสูจน์มาตั้งหนัก แรกๆแล้ว ความเชื่อเราก็เกิดขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้ว เมื่อก่อนเนี่ยเชื่อมั่งไม่เชื่อมั่งเพราะตอนนี้โอ้โห ล้านล้านเปอร์เซ็นต์เลยฮะ ทีนี้การเวียนว่ายตายเกิดเนี่ย มันไม่ใช่น่ากลัวอะไร ถ้าเราเข้าใจจริงๆถ้าเองเข้าใจจริงๆเนี่ย <laughs> เองไม่กลัวอยู่แล้วท่านบอก เพราะมันเป็นธรรมชาติ ไม่มีใครเกิดมาแล้วไม่ตาย ไม่มีใครเกิดมาแล้วไม่ตาย ไม่มีใครเกิดแล้วไม่ป่วยนั่นว่าป่วยทุกคนแหละ ป่วยมากป่วยน้อยนั่นแหละแต่ เองพยายาม อย่าทำให้จิตมันป่วย <laughs> ใช่ไหม ถ้าเข้าใจแล้วก็จะ จิตมันก็จะไม่ป่วยใช่ไหมแต่เองเข้าใจแต่ไม่เข้าใจเองก็ ป่วย หาเรื่องให้มันป่วยนะ เพราะนั้นในศาสตร์หลวงพ่อเนี่ยมันมีเวอร์ชั่นมันมีอะไรพิเศษเยอะแยะไปหมดเลยนะ ถ้าเราทำจริงๆนะ เรื่องของวิญญาณเนี่ยมันเรื่องเล็กหรอกท่านบอก เพราะวิญญาณมันไปจากมนุษย์ มนุษย์มันสื่อสารกับวิญญาณได้มันเป็นไปไม่ได้หรอก เพราะวิญญาณไปจากมนุษย์เพราะฉะนั้นมนุษย์ต้อง สื่อกับวิญญาณได้ ไม่ใช่ผีหลอกนะ จริงไหมตุ๊ เพราะฉะนั้น
77ยังมีอยู่ที่นั่น
77มีนะที่นี่
เราถามหา
เลี่ยมทองก็มีนะฮะ มีที่นี่ที่เดียวนะฮะ เราเลี่ยมทองให้เสร็จนะ ใคร ทำบุญมา 10,000 บาท ในโครงการของตาก็จะ ไม่ได้จำหน่ายนะ ท่านเป็นที่ระลึก เป็นที่ระลึกเนี่ยเหรียญทองก็มีนะ เลี่ยมทองก็มี แล้วก็แจกฟรีก็มี ในอนาคตก็ ใคร ร่วมทำบุญในการ ตามสาขาทั่วไปที่รับผิดชอบเนี่ย คือทุกสาขานะ กินนอนสวดมนต์ฟรีนะ ฟรีนะไม่ต้องเสียสตังค์นะสตังค์มาจากไหนอ่ะ ก็สตังค์มาจาก ท่านทำบุญมานี้แหละ ท่านทำบุญ เราก็ให้เป็นที่ระลึกไปเราไม่ได้จำหน่ายนะ ไม่ได้จำหน่ายนะตุไม่ เป็นที่ระลึก ใช้ประโยชน์ในการฝึกกรรมฐาน ไปฝึกเพื่อให้เข้าใจเรื่องนรกสวรรค์เข้าใจเรื่องการเวียนว่ายตายเกิดเข้าใจเรื่องของกรรม นะจุดสำคัญที่หลวงพ่อท่านให้เราทำ ท่านให้เราไปหาที่ มีที่แล้วเองก็จะไปไหนเลยสมว่า ไหนๆก็จะตายอยู่แล้วอยู่นี้แหละ กินนอนสวดมนต์นี่แหละ ไม่นานหรอกแป๊บเองก็เปลี่ยนร่างแล้วล่ะ เองตายแล้วก็เกิดตายแล้วก็เกิดอยู่เนี่ยแหละ ทีนี้ <laughs> ถ้าเราฝึกไปบ่อยๆเนี่ย มันสนุกนะท่านว่า สนุก ถ้ามันไม่เพลินไม่สนุกไม่มีใครมาฝึกหรอกท่านบอก <laughs> มันมีประโยชน์กับตัวเองด้วย โหไปไหนก็มีประโยชน์ อย่างตู้เนี่ย ฝึกไปสัก5 ปี 10 ปีเนี่ยพอจะรู้แล้วนะคลื่นเนี่ย มันมากับเรา เสถียรหรือไม่เสถียร เวลาเราคลื่นมาปั๊บเราอธิษฐานปุ๊บ เรานึกปุ๊บมันเป็นตาม ที่เราอธิษฐาน เป็นตามที่เราคิดแสดงว่าคลื่น อยู่กับเราตลอดผ่านกับเราตลอด เวลาเราคิดทุกครั้งคลื่นมาทุกครั้ง ถ้าเข้าใจแล้วถ้ารู้แล้วเนี่ย จบแล้วท่านบอก อธิษฐานได้เลย ตั้งสัจจะอธิษฐาน ขอบารมีกำลังจักรพรรดิกำลังไตรสรณคมบารมีรวมหลวงพ่อ พร้อมบริวารท่านทั้งหมดบารมีรวมโพธิสัตว์ในอดีตปัจจุบันในอนาคต พร้อมบริวารทั้งหมดเทพพรหมทุกชั้นทุกภพทุกภูมิ ผ่านรูปนามของข้าพเจ้าทุกลมหายใจให้กับมนุษย์สัตว์วิญญาณ ผู้ที่มีทุกข์ขอให้พ้นจากทุกข์ผู้ที่มีสุขให้สุขยิ่งขึ้นไป ผู้ที่เห็นรูปนามของข้าพเจ้าคือผู้ที่โชคดี คิดอะไรก็ตามอธิษฐานอะไรก็ตามนึกอะไรก็ตามจงสำเร็จในสิ่งที่อธิษฐานในสิ่งที่คิดในสิ่งที่นึก ผู้อยากมีลาภก็ได้ลาภอยากมียศก็ได้ยศอยากมีตำแหน่งก็ได้ตำแหน่ง คนที่ป่วยหนักก็เบาคนที่ป่วยเบาก็หาย โดยพลังงานที่ผ่านข้าพเจ้าไป เพื่อประโยชน์ ถ้าผ่าน ถ้ามี มันจะมีความรู้สึก มันจะมีความรู้สึก ลองคิดดูเลย ชีวิตนี้ เป็นยังไง ไม่ต้องอธิบายเลย อธิษฐานทุกวันด้วยอธิษฐานทุกครั้งด้วย ลองคิดดูเนี่ยท่านว่าเองอยากได้อะไรอะ โลกเนี้ย สิ่งที่เองอยากได้อะพอมันผ่านไปเองก็ไม่อยากได้แล้ว บางอย่างเองก็ไม่อยากได้แล้ว เพราะไม่มีประโยชน์อะไรท่านว่า ถ้าเองคิดออกเนี่ยเองก็จะไม่เอาอะไรท่านว่า เองเอาเฉพาะในสิ่งที่สมควรจะเอาแค่นั้นเอง นี่คือศาสตร์หลวงพ่อ นี่คือศาสตร์หลวงพ่อท่านแนะนำไว้ ก็ทำตามที่ท่าน บอกมาตั้งแต่เริ่มเจอท่านครั้งแรกละ ถ้าเราไม่ทำนะถ้าหลวงตาไม่ทำนะ มันก็เป็นเหมือนลูกศิษย์หลวงพ่อทั่วๆไปนะ ไม่มีผลงาน รักท่าน ไม่จริง รักหลวงพ่อ ทำยังไงให้คนทั่วโลกทั่วแผ่นดินรู้จักท่าน นี่คือรักท่านจริงๆดังนั้นหลวงตาพิมพ์รูปท่าน พิมพ์จะเป็นเหรียญองค์เล็กองค์น้อยกระจายออกไปเป็นรูปกระจายออกไป คนรู้จักท่าน ทั่วแผ่นดินโลกทั่วแผ่นสามโลกธาตุ โหลองคิดดูดิตุ รักขนาดไหน <laughs> บางคนบอกโอ้ยรักหลวงพ่อ <laughs> ไม่จริงหรอก <laughs> ใช่ไหม คนที่รักหลวงพ่อจริงๆก็คนที่ ระวังตัวเอง ท่านบอกรักท่านจริง ท่านไม่ให้ว่าใคร หลวงพ่อท่านบอกเองห้ามว่าใคร ถ้าเองรักข้าเองห้ามว่าใคร เพราะตอนอยู่กับท่านไม่เคยได้ยินท่านว่าใครสักคน <laughs> ท่านว่าคนดีกับคนไม่ดีมันก็เหมือนกัน
รอ
ความจำเป็นในชีวิตเรื่องของกรรมท่านบอก เพราะนั้นถ้าเองคบเองก็คบได้ทั้งดีหรือไม่ดี เพราะดีก็คือไม่ดีไม่ดีก็คือดี
น่าจะสี่เลย
นี่มีธรรมะ ให้พิจารณา ดีก็คือไม่ดี ไม่ดีก็คือดี ตุไปพิจารณากันแล้วกันเหลืออีก10 นาทีมีอะไรถาม ว่าจะเอาให้หมดนะเนี่ย
ตามบ้านนะคะ ประกันที่แจกฟรีเนี่ยยังของยังไม่มานะคะอย่าเพิ่งรีบโอนกันใหญ่เลย พระยังไม่มานะคะ
ไม่ โอ้ของมาพรุ่งนี้
ใจเย็นๆนะคะ
โอ้ ได้แน่นอน
ได้แน่นอน
ได้แน่นอน ถ้ามันยังเหลือนะ
ครับ
ถ้ามันหมดก็หมดนะ
ช้าอดหมดครับเพราะว่าทุกรุ่น ที่หลวงตาเทเองทุกหลิ
โอ้ที่จะเพเทเองนั่นแหละ
ครับ
ทำเองทำกับมือ
ทำกับมือ หลวงตาครับมีคนสงสัยว่าอย่างเราสวดมนต์เนี่ยครับบุญที่เราได้เนี่ยมันได้มาจากตรงไหนครับ
สวดมนต์เหรอ
ครับ
ก็ได้จากมาพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ที่ท่านทิ้งไว้เนี่ย ท่านทิ้งไว้ไม่ได้ไปด้วย
อืม ครับ
แล้วสวดไปทุกครั้งเนี่ยขึ้นมากันแล้วทุกครั้ง
อืม
คือสวดบ่อยๆเนี่ย มันก็จะรู้แหละ
ครับ
ตั้งแต่พระพุทธเจ้าองค์ปฐมมาถึงองค์ปัจจุบันและองค์ข้างหน้า มีใครเอาไปไหม จริงไว้เอาง่ายๆเราเนี่ย กรรมที่เราทำในอดีตมันก็อยู่ตรงนั้นแหละแต่จิตเราตุมันตึกใช่ไหม
ครับ
เวลาเราสวดมนต์เวลานึกเนี่ยมันก็มาเป็นภาพเป็นความรู้สึก เหมือนกันนะ ไม่มีใครเอาอะไรไปได้ในโลกนะ เราสวดมนต์อะไรมาน่ะไตรสรณาคม ไตรสรณาคมมีทั้งโลกและธรรมด้วย เนี่ยบทสวดคือธรรมะ
ครับ
ถ้าเข้าใจนะถ้าไม่เข้าใจก็เถียงกันอยู่นั่นน่ะ ท่านถึงบอกว่าเองอย่าไปเถียงใคร
อืม
คนที่เถียงคือคนไม่รู้
ครับ
คนรู้เขาจะไม่เถียงใคร
อืม
ได้เถียงทำไมมีประโยชน์อะไรใช่ไหม <laughs> ความรู้ไม่ต้องไปบอกใคร เอาความรู้สึกว่ารู้แล้วก็จบไปแล้วมันมีอะไรแล้ว
ครับ
จริงไหมล่ะตัว
อืม เพราะอย่างเขาบอกว่าอย่างเวลาเราทำบุญหรือใส่บาตรเราก็จะรู้ว่าเอ้ยเนี่ยเราได้บุญแล้วแต่สวดมนต์เนี่ย
ใช่
มันบุญมันไม่เห็นเป็นรูปธรรมไง
มันยากนะตัวใหม่ๆเนี่ยก็เข้าใจยาก
อืม ครับ
แต่ถ้าเราสวดไปนานๆเข้า สวดมนต์ก็คือบารมี10นะ บารมี 30ได้20
อืม
30โน่นนะ
ครับ
พอท่านรวมไปแล้ว มันไม่เหมือนกับการให้ทานใส่บาตรเนี่ย มันเป็น1 ใน 10แค่นั้นเอง เพราะนั้นสมัยหลวงตาฝึกนะท่านให้ดูว่าการให้ทานกับการสวดมนต์ความสว่างมันต่างกันนะ
ครับ
สวดมนต์เนี่ยถ้าเบาๆเนี่ยโอ้สว่างโคตรเลยอะเพราะพลังงานในโลกมาที่เราหมดเลยไง
อืม
เราใส่บาตรก็อยู่เราให้ทานกับ คนกับพระกับอะไรเนี่ยมันก็สว่างกระจี๊กหนึ่งอะ
ครับ อืม
จะไม่ใช่ไม่ให้ทานนะพูดถึง ถ้าคนเข้าใจจริงๆอะ สวดมนต์ อานิสงส์เยอะที่สุดแล้ว
อืม
มาที่เรายังไม่พอด้วย
ครับ
ปล่อยไปที่อื่นได้ด้วย
ปล่อยไปได้ด้วย
อ้าวเราไม่รูปมีนามไง
อืม
นำพลังงานในโลกมาที่เรา แล้วก็แผ่ให้คนให้สัตว์ให้วิญญาณที่เรามองเห็นเนี่ย ให้ญาติเราก็ได้บิดามารดาหมู่ญาติผู้มีพระคุณเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายเนี่ยไปตลอด
อื
จริงไหมล่ะตัว
ม ครับ
ถ้าตัวรู้อย่างนี้ตัวไม่สวดเป็นไปไม่ได้หรอก
อืม
ต้องฝึกให้รู้ท่านว่า
ครับ
จะได้ไม่ต้องสงสัย
อืม เพราะจริงๆแล้วการสวดมนต์นะครับหลวงตามันแทบไม่ต้องลงทุนไม่ต้องเสียสตังค์อะไรเลยเนาะ
ไม่ต้องเลย ลงทุนสวด <laughs> ลงทุนสวดเนี่ยยากนะตุ ขนาดกินนอนสวดมนต์เนี่ยทำยากเลยอะ
ครับ
ไม่ใช่ง่ายๆอะ หลวงตา สร้าง ที่ทำมานะตั้งแต่เริ่มแรกแล้วนะ
อืม
สวดมนต์จริงๆเลยนะ
ครับ
มีคนทะลุไป ยากนะไม่มีกี่คนหรอก
อืม
ยากที่จะ เข้าใจเรื่องพลังงานจริงๆเข้าใจในคลื่นของการสวดมนต์จริงๆ ถ้าไม่พิจารณานะ มัวแต่ไปเล่นวัตถุมัวแต่ไปเล่นโลก ไม่มีทาง เสียเวลาเปล่าๆ
ครับ บางคนบอกไม่มีเวลาเราต้องสละเวลาเพื่อมานั่งสวดมนต์อย่างเงี้ยครับหลวงตา
มีคนถามอย่างนี้แหละ
อืม
แต่ก็ป่วย
มีเวลาแล้ว
มีอ่ะ <laughs> มันป่วยเราก็ไม่ทำงานแล้ว <laughs> เพราะเราไม่รู้ว่า อนาคตข้างหน้าเราเป็นอะไร
ครับ
เองอย่าไปสนใจปัจจุบันเป็นหลักเลย เองนึกขึ้นมาอะไรเองสวดเมื่อนั้นแหละเองสวดเมื่อไหร่เนี่ยพลังงานมาที่เองเต็มเต็มเป็น
อืม ครับ อืม
สายใหญ่ ความผูกพันสายใหญ่คือไตรสรณคม
อืม
สุดยอดนะฮะ
ครับ
นั่งบันทึกบุญไปยืนกินนอนสวดมนต์ คลื่นมันก็มาเรื่อยๆอ่ะ นอนก็ได้ยืนก็ได้เดินก็ได้ ใช่ไหม
อืม
คลื่นมาที่เราก็ไปตามที่เราต้องการ แล้วมันก็พิสูจน์ได้ด้วย
ครับ อืม
ไม่ต้องไปเรียนแล้วต้องบอกยังไม่ไปทำงานอะไร
อืม
หลวงตาเชื่อหลวงพ่อนะถึงได้ถึงขนาดเนี้ย
ครับ
เลี้ยงชีวิตได้เลยอ่ะเลี้ยงชีวิตยังไม่พอนะเลี้ยงคนเลี้ยงสัตว์เลี้ยงเยอะแยะไปหมดเลย เลี้ยงวิญญาณเนี่ยเยอะที่สุดเลย
อืม
วิญญาณที่มีทุกข์เนี่ย
ครับ
แม้แต่คนที่มีทุกข์นึกถึงเราเขาก็บรรเทาทุกข์ได้อะ
อืม
เพราะคลื่นมันผ่านจากรูปนามของเราไปมันเป็นประโยชน์มากล่ะ
ครับ หลวงตาบอกว่าให้เราทำไปเรื่อยๆอย่าหยุดใช่ไหมครับ
ใช่
อืม
แล้วจะรู้เองอะ ให้ห่างจากความรู้สึกทางโลกบ่อยๆแล้ว ใหม่ๆเนี่ย
อืม
ท่านว่าให้อดทนหน่อย
ครับ
ไหนๆก็เกิดมาแล้ว แล้วไหนๆก็จะตายแล้วท่านบอก <laughs> ก็ฝึกให้รู้สักหมดเรื่อง
อืม
เอาอะไรไปได้
ครับ
เอาไปไม่ได้ ความสุขความทุกข์อย่าไปติดมัน
อืม คือเราจะรอให้แก่แล้วค่อยมาสวดมนต์ปฏิบัติธรรมมันไม่ทันนะครับหลวงตา
ไม่ได้หรอกฮะ บางคนรอให้แก่ตายก่อนแล้วยังไม่แก่เลย
อืม
เพราะความตายมันไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ไง
ครับ
มันมาเมื่อไหร่จำเป็นต้องไปเมื่อนั้นแหละ
อ่า หลวงตาครับถ้าเกิดว่าเราอยาก เราสวดมนต์นะครับอยากให้บุญที่เราได้นะครับที่ตอนสวดเนี่ยไปให้กับเจ้ากรรมนายเวรให้เขาอโหสิกรรมให้เรานะครับเราต้องพูดเจาะจงบอกเขาอย่างไรฮะ
ไม่ต้องเจาะจงหรอกนะ <laughs> เราเนี่ย ผู้ที่เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับเราเนี่ยมันไปหมดนะ
อืม
ถ้าเรามีเจ้ากรรมนายเวรนะยิ่งพวกที่อยู่ในอารมณ์ของความทุกข์
ครับ อืม
คือ ภูมิที่มีความทุกข์เนี่ย หลวงตาเชื่อนะใหม่ๆเนี่ยมันไม่เอาหรอก เพราะมันไม่รู้
ครับ
พอนานๆเข้าเนี่ย เพียงแต่มันน้อมแค่นั้นเอง มันเอาแล้วฮะ พอมันเปลี่ยนปั๊บเนี่ย จากที่มันเป็นเจ้ากรรมนายเวรน่ะมันดูแลเราอย่างดีเลย
ครับ
ขอให้มันเปลี่ยนเนี่ย
อืม
ถ้ามีนะพูดถึงโดยเฉพาะพวกสัมภเวสีเปรตอสุรกายเนี่ย
อืม เพราะฉะนั้นเกราะป้องกันเวลาที่เราไปไหนเราไม่รู้ว่า
ไตรสรณาคม ความสว่างของบุญ มารอบทิศทางมาที่เรา อันตรายมีไม่มี ไม่มีทุก จิตเราสว่างตลอดเวลา
อืม
สว่างทุกครั้งที่สวด
ครับ
มีอันตรายไหมไม่มี
อืม เกราะป้องกันจริงๆก็คือไตรสรณคมหลวงปู่
ใช่
หลวงตาเลยบอกให้เราอยู่กับพระ
ใช่
อืม
อยู่บ่อยๆไง จากหนักเป็นเบาอ่ะ กรรมไม่ดีหนักคือเบากรรมไม่ดีเบาคือหายอ่ะ หลวงตาเชื่อนะพูด ถึงทำตลอดนะ
ครับ
ยิ่งแก่ยิ่งนอนสวด
อืม
เมื่อก่อนก็ยืนนั่ง เยอะหน่อย
อืม
พอตอนหลังเนี่ย <laughs> นอนสวด
ครับ อืม